สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ชาวลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้ ครูกอบด้วยครับ เดี๋ยวก็สิมา ทำความรู้จักกับเห็ดตับเต่านะครับ หรือเห็ดผึ่งนะครับ เห็ดผึ่งเห็ดเผิง นะครับ หรือเห็ดห่านะครับ ก็แล้วแต่ แต่ละหม่องนะครับเพิ่นสิเอิ้นกันนะครับเนาะ สำหรับเห็ดตับเต่าเด้อครับ พี่น้องมันก็จะเป็นดอกลักษณะจังซี่เด้อครับ นี่ครับ เห็ดตับเต่านะครับผม อันนี้ก็เป็น ดอกที่ พ่อแกงเนาะครับเนาะ ดอกที่พ่อแกง นะครับ อาจจะเป็นเห็ดตับเต่าแล้วก็จะมีเห็ดตับเต่าอีกชนิดหนึ่งคือกันนะครับ เรียกว่า เห็ดตับเต่า ทานนะครับ จะเป็นออกลักษณะสี นะครับ เห็ดตับเต่าจะออกดำๆนิดจักหน่อย นะครับ นี่นะครับ เห็ดตับเต่าคือกันนะครับ เห็ดตับเต่าคือกัน นะครับ แต่ลักษณะก็สิแตกต่างกันไปเนาะครับพี่น้องเนาะ แต่ละพื้นที่นะครับ บางตัวก็เป็นนี่เลยออกดำๆสิเลยนะครับ ออกดำๆนะครับผม นะครับ ลักษณะของเห็ดตับเต่า นะครับ แต่ละพื้นที่แต่ละชนิด นะครับแต่ละพื้นที่เนาะครับเนาะ สำหรับภาคอีสานนะครับก็สิมี เห็ด ตับเต่าเห็ดเผิ่งหลายนะครับ ก็จะเป็นทางเหนือก็สิเป็นลักษณะของดอกจังซี่แหละครับนี่ครับทางเหนือเนาะ เหนืออีสานเดี๋ยวนี้เกิด นะครับ เกิดเกือบทุกพื้นที่นะครับพี่น้อง เนาะ นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเห็ดนะครับ เห็ดตับเต่านะครับเนาะ ก็สิมีหลากหลาย นะครับ มีหลากหลาย ดอกงามๆดอกพ่อแกงครับพี่น้องครับ นี่ครับ ดอกใหญ่ อันนี้ดอกเขาใหญ่นะครับก็สิประมาณ กิโลแหละครับ ถ้าเกิดว่า พื้นที่นะครับ พื้นที่เขาสมบูรณ์นะครับเนาะ ก็ เสียงรถมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะ ก็บ่เพียงนะครับ นะครับ ก็มี เห็ดตับเต่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิเอาไปเบิ่ง นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เห็ดตับเต่านะครับ เป็นสีแดง นะครับเนาะ รสชาติก็โอเคคือกันนะครับ รสชาติก็โอเคกัน นะครับนี่เห็ดตับเต่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลากหลายนะครับ หลากหลาย มันก็พอแกงพอกินเนาะครับเนาะ โอเค สำหรับดอกเถาก็เฮาก็สามารถที่จะเอาไปเฮ็ดเชื้อเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ มื้อนี้หลายหลายแฮงครับ มื้อนี้ผลงานก็หลายแฮงคือกัน นะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่ง พี่น้อง นี่ครับ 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 หมู่นี้แยกไว้เดี๋ยวสิเอา ผลิตเชื้อนะครับ ผลิตหัวเชื้อเข้มข้น นะครับ เห็ดตับเต่านะครับเนาะ สำหรับอยู่ในนี้เดี๋ยวก็สิเอาแกงนะครับพี่น้อง อยู่ทางในก็สิเอาไปแกงเนาะ สำหรับอยู่ในถังก็สิเอาไปแกงนะครับพี่น้อง แต่พวกนี้นะครับ สำหรับพวกนี้นะครับเดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดเชื้อนะครับเนาะเฮ็ดเป็นหัวเชื้อ นะครับ ก็ หลายอยู่ครับพี่น้องหลาย นะครับผม ครับถ้าเกิดพี่น้องสนใจเนาะครับพี่น้องสนใจอยากได้ เชื้อเห็ดตับเต่านะครับก็ ลอง แอดไลน์เข้ามาเบิ่งนะครับผมแอดไลน์เข้ามาสอบถามเบิ่งนะครับ ว่า จำหน่ายจังไดเชื้อเห็ดนะครับเชื้อเห็ดตับเต่าเข้มข้นนะครับจังไดก็ลองมาแอดไลน์มา เบิ่งนะครับ เดี๋ยวก็สิทิมไว้ใต้คลิปนำเนาะครับเนาะสำหรับ ไลน์นะครับไลน์ของลูกอีสาน Channel นะครับก็จะเป็นGOLF นะครับ04โตแล้วก็1617นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ GOLF นะครับ04โตแล้วก็1617นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มีเชื้อ เห็ดเพาะเห็ด ตับเต่านะครับเนาะแล้วก็เห็ด ไอ้ละโงกนะครับเนาะจังได้ก็ลองติดต่อสอบถามมาเบิ่ง นะครับ มื้อนี้ก็ ผลงานยอดเยี่ยมครับ เห็ดหลาย อยู่ในนี้ก็มี นะครับ จังได้ก็ลองมาติดต่อสอบถามมึงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปใดก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์แน่นะครับกด Subscribe นำ นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็ แอดไลน์มาคุยกันมึงครับ ช่วงนี้เดี๋ยว สิเป็นโปรอยู่นะครับว่า5 ลิตรแถม1 ลิตรนะครับจะลองสอบถามมาเบิ่งนะครับ ก็ ฟ้าวๆเนี่ยละกันครับเพราะว่า มัน สมาชิกนี่ก็สนใจหลายนะครับเดี๋ยวสิเชื่อบ่พอกันจังใดก็ ติดต่อมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ